สวัสดีครับ วันนี้จะมาติดฟิล์มกันรอยแบบใสลายเคฟล่า ของ iPhone XR นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่น ตรงรุ่นนะครับ ข้างหลังก็จะมี วิธีติดตั้งนะครับ ก็แคป กดพอสเอาแล้วก็ลองอ่านดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างลองมาดูกัน ผ้าแอลกอฮอล์นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง เป็นผ้าเปียกผ้าแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สติกเกอร์ฟิล์มเคฟล่า นะครับ อ่า อันนี้จะมีสติกเกอร์ ดูดฝุ่นนะครับ ก็คือเอาไว้แตะ ไม่มีอะไรแล้ว มาเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับก็คือ เราจะต้องทำความสะอาดตัว ด้านหลังเครื่องก่อน เราจะใช้ผ้าแอลกอฮอล์เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ทำไมถึง ควรจะติดฟิล์มเคฟล่า กันรอยด้านหลังไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเราใส่เคสเนี่ย อันนี้จะเห็นไหม มันก็จะโดน เคสกัดมีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไป นะครับ เช็ดให้ทั่ว เสร็จแล้วนะครับ ใช้ผ้าแห้งเบอร์สอง เช็ดให้ทั่วนะครับ เช็ดเป็นวงกลมนะครับ เช็ดให้ทั่ว เสร็จแล้วเราจะใช้สติกเกอร์ ติดดูดฝุ่นขึ้นมา ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทีเดียวเลย จากนั้นเราก็แกะสติกเกอร์เลยเอาอันเล็กๆที่เป็นช่องคมๆออกก่อนโอเคอันนี้จะติดง่ายกับฟิล์มใสนะครับอืมอันนี้ดีนะ มันยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เพราะว่าจากที่เคยติดยี่ห้ออื่นมาแล้ว รู้สึกอันนี้จะกาวไม่เหนียวมากโอ้ เสร็จแล้ว ง่ายมาก แล้วเราก็เอาผ้าแห้งเบอร์สองนะครับ รูดไล่อาการกดให้มันแน่นนะครับกดให้มันเท่ากันเช็คงานนี่ เรียบร้อย อ่า ลองดู เห็นไหม ติดง่ายมาก นะครับ ซื้อไปลองติดดู เราไม่ต้องไปจ้างร้านให้ติดแพงๆนะครับ เรามาติดกันได้ง่ายๆเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วกับฟิล์มเคฟล่าติดง่าย ใครๆก็ติดได้ เย้ ตบมือครับ ตบมือ สวัสดีครับ